รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ฉันรักเธอ
สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone
ฉันก็เจ็บเป็นนะเว้ย
แคนเลิกปั่นหัววิสัทีได้ไหม
เราจะทำไมเราเรา เราไหน
พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษที่ทิ้งหนู
พ่อไม่ผิดหรอกค่ะ มันเป็นเพราะพาว พาวผิดเองพ่อ
พาวไม่ผิดหรอก พ่อผิดเอง พ่อขอโทษที่ ไม่ได้ดูแลหนู
พาวรักพ่อนะคะ
ตื่นแล้วเหรอครับ พอดีพี่ได้ข่าวนุ่นป่วยอ่ะ เลยมาเยี่ยม พี่เห็นน้องนุ่นหลับอยู่อ่ะ เลยนั่งรอไม่อยากปลุกอ่ะ เมื่อกี้พี่เจอหมอด้วยนะ หมอฝากยามาให้ด้วยนะครับ นี่
คือว่านุ่นกินไม่ได้อะค่ะ
ไม่กินไม่ได้นะครับ นี่เป็นยาที่หมอสั่งมาให้เลยนะ
พี่คอนเชื่อไหมคะ ตอนที่นุ่นอ้วนอะ มีแต่คนแกล้ง ผู้ชายที่นุ่นแอบชอบอะ ก็รังเกียจ ทุกคนเรียกนุ่นว่าอีช้าง จนให้นุ่นอยากผอมอะ พอนุ่นมาผอม นุ่นก็ต้องระแวงอยู่ตลอดเวลาว่า จะมีใครจำนุ่นได้ไหม นุ่นก็เคยถามตัวเองนะว่า มันมีความสุขจริงหรือเปล่า
ไม่ว่าน้องนุ่นจะอ้วนหรือจะผอมอ่ะ มันก็ไม่สำคัญหรอกครับ เพราะยังไงก็มีคนที่รักนุ่นอยู่แล้ว พี่ว่า ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอก ว่าเขาจะมองเราว่ายังไงอ่ะ มากินยาที่หมอสั่งดีกว่าเนาะ
อันนี้อะไรวะแก
นี่ไงที่แกจดไว้อ่ะดูหนังสือ
อ๋อเรื่องความชัน เฮ้ยแกดูดิพวงกุญแจใครอ่ะโคตรเชยเลยอ่ะ
ก็คงจะเป็นพวกบ้าดาราละมั้ง
น่าจะบ้ามากด้วยอะของอย่างเชยอะ
เออ
อืม เชยจริงอะนะ กะจะทิ้งอยู่พอดีแหละ
เรามีเรื่องอยากสารภาพ เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด เราแต่งขึ้นมาเอง ครูไม่เคยคิดอะไรกับเราเลย แต่เป็นเรา ที่หลงรักครู ข้างเดียว เรามโนไปเอง คิดไปเอง คนเดียว แค่อยากให้มันเป็นเรื่องจริง แต่มันไม่มีทางเป็นจริงได้เลย เราหลอกทุกคน และเราก็หลอกตัวเองด้วย ขอโทษทุกคนด้วยนะ เป็นความผิดของเราเอง เราไม่ได้อยากให้ใครด่าครู เราขอรับผิดไว้ทั้งหมดนะ
เป็นยังไงบ้างเรา อาการดีขึ้นหรือยัง
ค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
วันเนี้ย ครูตั้งใจมาลาพราวนะ
ครูพีจะไปไหนอะคะ
ครูลาออกแล้วล่ะ
ครูลาออก ครูลาออกทำไมอะคะ เป็นเพราะเรื่องพาวใช่ไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวพาวไปบอกครูใหญ่ให้นะว่าครูพีไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอก ครูตั้งใจออกเอง ครูมีแผนจะไปเรียนต่อแล้วด้วย แต่พราวอ่ะ ยังมีอนาคตอีกไกล ครูทำแบบนี้ดีแล้ว พราวจะได้ไม่เสียไง ต่อไปนี้ ก็ค่อยๆแก้ไขนะ กลับตัวซะนะ ครูรู้นะว่าที่พราวทำไปทั้งหมดอะ พราวไม่ได้ตั้งใจทำร้ายครูหรอก จริงไหม พราวที่ครูรู้จักอะ เป็นเด็กดีจะตาย เนาะ
หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงครูนะ
แล้วแฟนครู
เขาเข้าใจ เขารู้ดีว่าครูเป็นยังไง นั่นแหละ ที่ทำให้ครูไม่เป็นอะไรไง ต่อให้ใครจะด่าครู ขอแค่คนที่ครูรัก เขาเข้าใจครู ก็พอละล่ะ
หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำกับครูแบบนั้นน่ะ
หายไวๆนะคนเก่ง ครูเชื่อว่าวันหนึ่งเด็กดีแบบพราวอะต้องเจอคนดีๆที่รักพราวมากๆแน่นอน
หนูรักครูพีจริงๆนะคะ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม พราวจะเป็นลูกศิษย์ที่ครูรัก และจะเป็นศิษย์คนโปรดของครู ตลอดไปนะ ไม่เป็นไรนะ
หนูขอโทษนะคะ แกคือวิกตอเรียเอสเหรอ
เพราะแค่กูเป็นผู้ชายที่รักมึงใช่ป่ะ
ใช่ ผมเป็นผู้ชายไง
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้